เตรียมสถานที่จับแมงจีซอนครับ มื้อแลงนี้ ไฟพร้อม น้ำพร้อม เครื่องเสียงพร้อม
ใส่ออก
โอ้ แสงอีตาเว็นก็ยังแดงเจนเฮียนอยู่ ยังบ่ทันหลับ หลับไปแล้วแต่ว่ายังส่องแสงขึ้นมาได้อยู่
เป่าเดี๋ยวนี้เลย
จะย้อนคืนคงไม่มีดั่งลำน้ำชีย้อนมา
เป่า เป่าอีก
ผู้ใดสิมาคุบแมงจีซอนก็มาเด้อ สถานที่พร้อม เหลือแต่คนคุบจีซอน สัญญิงสัญญาเมื่อเขาไม่มาเจ้าอย่าไปมอง ทีนี้สำรองรับความหม่นหมองในใจเจ้า หยุดน้ำตานางอย่าร้องให้ดังลำชีจะเหงา
เอาความรักจุดไปเผา เอาใจช้ำเราเคียงกัน
โอ้ คนนั้นฝันนะ โอ้ คนนั้นให้นอนรับฝันนะ ก็กอมลา หันมาอย่าร้องไห้ สู่ความรักใหม่อย่าอาลัยรักลวง ใจพี่คอยเป็นห่วง เฝ้าคอยเฝ้าห่วงสาวลำน้ำชี น้ำชีบ่ไหลกลับ รักเดิมเขาดับไม่หวนกลับย้อนมา ขอเป็นดั่งภาพแพรวา คอยซับน้ำตาผู้สาวลำน้ำชี พอที่มรสุมมันตุ้มมาใส่ คนคอยอยู่ไกล ไม่เป็นไรแล้วพี่ชายไม่ว่า อยู่เช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้
มามี มามีโคมาหาหางกะหาอยู่ไรเถื่อ มามีไปอยู่จู่ๆ คนเชื่อแล้วเอาไป เอาไปแด่ดูหรูๆ ให้มัน
กั้นน้ำตาบ่ฟัง เอาเปล่าให้เจ้าภาพเขานะครับผม
เอาออกก็ไม่ได้ ใครก็ได้เอาออกที่ เอาออกที่ เอาออกที่
ขอเสียงเจ้าภาพรอบดึกหน่อยครับ